คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงตัวหูฟังนะครับ headphone นะครับเป็นหูฟังแบบราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Tronsmart นะครับ รุ่น Sounfii Q20 นะครับก็เป็นลำโพงในราคา rate ที่เรียกว่าประมาณ 1,000 บาทบวกลบนะครับ ด้วยตัววัสดุ body นั้นก็อาจจะดูไม่ได้พรีเมียมอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ จะมีหูฟังมาให้นะครับ มีคู่มือนะครับ ในการอธิบายการใช้งานนะครับ ก็จะเป็น รูปภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะเป็นชีตประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นพวกรายละเอียดกับรูปภาพในการอธิบายการใช้งานต่างๆนะครับ ก็มีภาษาต่างๆนะครับจะเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของ การชาร์จแบตแล้วก็แถมสายออก 3.5 มาให้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ ในตัว สายชาร์จที่ให้มาก็จะเป็น สายชาร์จค่อนข้างที่จะอาจจะธรรมดาสักหน่อยนึงนะครับ ด้วย rate ของสินค้าที่ราคาไม่แพงมากนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็น Type A แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Type C นะครับ ตัวหูฟังตรงนี้สามารถชาร์จ ผ่านรู Type C ได้เลยนะครับ แล้วก็มีแถมตัวสายออก 3.5 นะครับ มาให้ครับสำหรับในการเชื่อมต่อฟังกับอุปกรณ์ ภายนอกได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานของหูฟังนะครับ ที่จะมีตัวออก 3.5 ในการเชื่อมต่อในการฟังได้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังนะครับ รองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เป็นบลูทูธ 5.3 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวโลโก้แบรนด์ Tronsmart นั่นเองนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 ด้านนะครับ ตัววัสดุนะครับก็จะเป็นโครงสร้างโดยหลักเลยนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสีดำนะครับกับสีขาวครับ ตัวนี้ออกมา 2 สีนะครับ จะเห็นว่าในรูปนะครับจะมี 2 สีนะครับ ตัวที่ผมประมาณนี้เป็นสีดำนะครับ ก็เป็นหูฟังที่สามารถที่จะ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ในการปรับของสรีระของศีรษะนะครับ ให้มีความกว้างมากกว้างน้อยก็อยู่ที่หัวของแต่ละคนนะครับ ซึ่งส่วนตัวที่ผมใช้เองก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคน สรีระหัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ในตัวหูฟังตรงนี้ครับก็จะมีสัญลักษณ์ในเรื่องของ ด้านขวาด้านซ้ายบอกไว้นะครับ ก็เวลาเราใส่ก็จะทำให้เราไม่หลงนะครับ ว่าใส่ด้านไหนนะครับ ตัวนี้จะสามารถบิดได้เพียงแค่ทางด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะบิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวแกนนั้นจะบังคับให้เราอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาใส่คล้องหูฟังก็จะสามารถที่จะคล้องได้นะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะฟรีในเรื่องของ ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นจอยแบบว่าอิสระนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับรอบ 360 องศานะครับ ก็จะมีฟิกบ้างในบางกรณีนะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะ เป็นประมาณนี้ได้นะครับ นี่ครับ ก็ ยังไม่ได้แบบหมุนได้รอบตัวนะครับ เวลาเราหมุนก็ต้อง ระวังด้วยนะครับ เนื่องจากเดือยของข้อต่อตรงนี้ก็เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ เพราะนั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัว วัสดุตรงเขาเรียกว่าเนื้อสัมผัสที่จะครอบหูเราตัวนี้ก็ต้องเรียกว่ามีความนุ่มนวลเลยนะครับ สัมผัสเนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามีความนิ่มนะครับของวัสดุ นะครับจากที่ผมได้ลองสัมผัสและลองสัมผัสดูนะครับ ตัวนี้ก็มีความนุ่มใส่สบายนะครับ ด้วยความที่ของหูตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็น full size พอสมควรนะครับ เวลาครอบก็ค่อนข้างที่จะเต็มหูดีนะครับ ใส่แล้วนุ่มสบาย ด้านในก็กุด้วย memory foam นะครับ ก็ใส่นานๆแล้วผมว่าก็โอเคนะครับ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ มาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ AUX 3.5 ได้ และที่สำคัญคือตัวนี้มี ในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปปรับ EQ ได้ผ่าน Tronsmart App ได้ด้วยนะครับ เป็น หูฟังที่มีระบบตัดสัญญาณเสียงรบกวน ANC นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าในระบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นระบบที่อยู่ในลำโพงที่มีราคาสูงนะครับ แต่ตรงนี้ในราคา 1,000 นะครับ ก็มีในเรื่องของ ANC มานะครับ เรามาดูในเรื่องของปุ่มการใช้งานนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นปุ่ม power นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟสถานะของ การใช้งานนะครับ ก็เป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูเชื่อม AUX 3.5 ตรงนี้ก็เป็นรูสำหรับในการชาร์จแบตนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ANC ตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ในการใช้งานของระบบ ANC นะครับ ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งในตัวหูฟังตรงนี้ผมใช้งานดูแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนั้นก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับ เสียงรบกวนยังเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ถือว่ามีรองรับให้นะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปนั้นก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของย่านเสียงได้ หลักๆด้วยกันนะครับ 6 แบบนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวครับ จากสเปคนะครับก็มีระบุไว้ว่าสามารถที่จะใช้งานได้ประมาณ 50 ชั่วโมงบวกลบนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ที่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบตนั้นก็ผ่าน Type C ใช้เวลาชาร์จราวๆ2ชั่วโมงนะครับ จากที่ผมนั้นลองใช้งานดูนะครับ อาจจะใช้งานไม่ได้ต่อเนื่องมากนะครับ แต่ใช้เรื่อยๆนะครับ ก็ฟังแบบ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นานอยู่กันครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงครับ แต่ยังไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาเราใช้งานก็กดปุ่ม power นะครับ ค้าง 3 วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเครื่อง แล้วก็เป็นการปิดเครื่องนะครับ กรณีเรา กดเล่นเพลงหยุดเพลงก็กดที่ปุ่ม power นะครับ 1 ครั้งได้เลยนะครับ เพราะตรงนี้จะไม่มีปุ่ม play นะครับ กดที่ปุ่ม power 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นเพลงแล้วก็หยุดเพลงในตัวเลยนะครับ รวมถึงยังเป็นปุ่มในการรับสาย เราต้องการใช้คำสั่งเสียงครับ ก็กดปุ่ม power นะครับ ดับเบิลคลิก 2 ทีนะครับ ก็จะเป็นการใช้ในเรื่องของ ระบบคำสั่งเสียงนะครับ โดยหูฟังตรงนี้สามารถที่จะรีเซ็ตตัวหูฟังได้นะครับ ก็แค่กดปุ่มบวกแล้วก็ปุ่มลบนะครับ 2 ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ราว 5 วินาทีนะครับ ก็จะทำการรีเซ็ตกับค่าโรงงานนะครับ สำหรับตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะปรับได้นะครับ ในเรื่องของการปรับขนาดไซส์นะครับ ซึ่งหัวผมเองก็ใช้แค่ไซส์แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ เพราะถ้า ปรับมากไปก็จะหลวมนะครับ จะให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีเห็นนะครับ ว่าจะมีไซส์ระบุนะครับว่าเป็นข้างไหนนะครับ นี่เป็นข้างขวาอันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ อันนี้ครับสามารถที่จะพับได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเนี่ยครับ เป็น full size นะครับ เห็นไหมครับ ครอบปิดหูเต็มๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาปุ๊บก็คล้องได้ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บหูได้นะครับ เวลาเราหยิบก็ ขึ้นมานะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ากับหัวพอดีนะครับ แล้วก็มีความนุ่มนะครับ ก็ใส่แล้วค่อนข้างที่จะสบายครับไปแบบเต็มหูเลยนะครับ full size นะครับ ในราคา rate ประมาณ 1,000 บาท ก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ในงบประหยัดนะครับ รองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธได้สายได้นะครับ แล้วก็ยังจะเป็น ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับระบบ ANC นะครับ ก็ถือว่าการตัดเสียงรบกวนก็พอใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองทำการเชื่อมต่อให้ดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ค้างไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ อันนี้ผมจะทำการ reconnect ออกเรียบร้อยครับผมจะเชื่อมต่อใหม่ให้ดูเลยนะครับ นะครับจะเห็นสถานะไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณไฟบลูทูธนะครับ สีน้ำเงินนะครับ กระพริบอยู่นะครับ นี่นะครับจะขึ้นเห็นนะครับว่าเป็นชื่อหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเป็น Tronsmart นะครับ Sounfii Q20 นะครับ ผม Connect เลยนะครับ ไฟตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะเป็นสีเขียวครับสถานะนิ่งนะครับ ผมจะลองเชื่อมต่อแอปดูนะครับ เข้าไปที่ตัว Tronsmart นะครับ ครับกดไปที่ Tronsmart นะครับ ใน Tronsmart นี้นะครับก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อในตัวลำโพงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อในเรื่องของ headphone ได้นะครับเข้าไปที่เลือก headphone นะครับ ตรงนี้ผมเลือกตัว Tronsmart ตัว Sounfii Q20 นะครับ ให้มันค้นหาอยู่แป๊บนึงก่อนนะครับอันนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นสถานะขึ้นแล้วนะครับว่าเป็น หูฟังนะครับ สีตรงรุ่นเลยนะครับ ก็เป็นรูปประมาณนี้ครับ สามารถที่จะปรับเพิ่มเสียงได้ด้วยนะครับในแอปนะครับ มีสถานะของการโชว์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับต่างๆนะครับ ส่วนตอนนี้เป็นในเรื่องของการปรับตั้งค่า EQ นะครับ ก็จะมี 6 แบบให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีDefault นะครับ Sound Push Deep Bass Classical Rock นะครับ แล้วก็ Custom นะครับ ในตัว Custom นั้นก็จะเป็นการเลือกโหมดที่จะสามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าเราจะตั้งประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือผมจะตั้งไว้เป็นตัว V นะครับ ส่วนในตัวของ Default นั้นก็จะเป็นโหมดที่จะ เสียงจะเป็นแบบแนวแฟลตนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของแอปนั้นก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นการกดในเรื่องของการเปิดปิดของตัว ANC ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ปิดค่าในเรื่องของ voice ในการคำสั่งเสียงไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังแนวเสียงคร่าวๆนะครับ ของตัวหูฟังตรงนี้นะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing. And suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear? Tell me, can you hear the symphony?